เอ้ยเหมือนมันจอดเหมือนหน้าบ้านคันนึงอ่ะคันขาวอ่ะไอเห็นปะ สองคัน
นะพี่ผมจะสั่ง
ดึงแล้วมัน กลับอ่ะ
เออไม่เป็นไรพี่ไปดึงใหม่ไปดึงใหม่
เดี๋ยวเจอกูป่วนให้แป๊บนึง
ทำไมเล่นรีวันนี้ มือกูสั่นใจกูสั่น
ฟอร์เมลไม่ต้องลงนะเว้ย ปืนอีโวอ่ะ
ใครหายไปนะคนหนึ่งอ่ะ
หายแล้วไอ้สัตว์
รักเลยวะ
กูเหนื่อยว่ะไอ้เหี้ย
ถึงไหมวะ
ในบ้านมันขยับรถเต็มเลย
ไม่ถึง
มันกระเติกอะนะ
ไอ้กล้องมันหายเหรอ
พี่วอลลี่หายพี่
โอ้โหจอฟ้าไอ้เหี้ยไปไฟเลยไหมพี่โอลี่จอฟ้า
เออไฟเลย
ไอ้เลยไอ้เหี้ย
ปวนไปก่อนเล่นไปเล่นไปปวน
ให้พี่วอลลี่ตามมาก็ได้ไอ้เหี้ยคุย
มาได้ลอยวอตามมา
ปวนไปก่อนปวนไปก่อนปวนไปก่อน
ปวนไปก่อนมันทันอยู่
มาหน้าบ้านไปเลยมาปวดหน้าบ้านไปเลยมา
จอดรถบนหลังคาเต็ม
มาตามกูมาสองคันนะ
มันจะพังเนี่ยไอ้รถประมูลมันเนี่ยไอ้รถหน้าแบนเนี่ย
หาเกี่ยวก่อนได้ปะหาเกี่ยวด้านนอกก่อนได้ปะหาเกี่ยวด้านนอกก่อน
มันจะพังเนี่ย
เฮ้ยคันนี้มาเกี่ยวมาหน่อยเกี่ยวมาหน่อย
ชนมันดิชนมันดิชนมันให้ตกชนมันให้ตกพี่ชนมันให้ตก
เกี่ยวหน่อย
ตกแล้ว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 มามาประมูลมาประมูล
ฟังพี่เคหน่อยฟังพี่เคหน่อยฟังพี่เคหน่อย
ชนหน่อยชนหน่อยชนหน่อยทุนแล้วทุนจับเลย
ชนมันดิประมูลมันเนี่ย
ลงหนึ่งลงหนึ่งมานี่ข้างบ้าน
ตรงไหนข้างบ้านข้างบ้านไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อย
ขอจีได้ขอ
ประมูลมันมาขึ้นแล้ว
เฮ้ยชนประมูลมันหน่อยโอ้โหไอ้เหี้ยประมูลรอด
ยังแตกยังแตกยังแตกมันจะกลับเข้าบ้านนะ
ต้องให้เข้ายักษ์ให้
กูแลมโบขาวนะ
เอ้ยแลมโบขาวอยู่บนเขากังหันนะชนรถให้หน่อยได้ปะ รถคว่ำอ่ะใครเนี่ยแลมโบดำเนี่ยใครอ่ะ
กดจีดิไม่เห็นนะ
เนี่ย อ๋อโอเคได้ละได้ละ
แต่มันแหลมมาแล้ว
เนี่ยมันมีแลมโบดำข้างหน้าบ้านคันนึงเนี่ยกับเรา
มึงสอยมันออกมาข้างนอกดิ
เอาค่ายได้ดิค่ายได้จะตัว
อา8ดิอา8อา8มันบางน้องอา8มันบางอา8เนี่ยอา8
มึงจับจิจุ้งได้ป่ะอา8อ่ะมึงจับจิจุ้งได้นะเว้ยอา8อ่ะอา8ประมูลอ่ะเพื่อนมึงเห็นป่ะ
จับหน่อยจับหน่อยยิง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 หน่อย
ชนออกมาชนออกมาชนออก
มาชนออกมาชนออกมามันซุนจัดมันซุนจัดรถมันติดรถมันติด
มันไหลเข้าไปข้างใน
นาโนแตกนาโนแตก
ไม่ไรไม่ไรไม่ไร
มันยังแตกหมดแล้ว
ชนอีกได้ปะชนอีกได้ปะ ชนอีกได้ปะ
แล้วบังแล้วบังแล้วสวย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 
ไปบ้านไปไปไป
เอามาดิเอามาดิเอามาดิ
ระวังอีพีระวังอีพี
เหี้ยหลวดไอ้สัตว์
อีพีระวังอีพี
ห้าคนแรกอ่ะห้าคนแรกอ่ะห้าคนแรกอ่ะ ลงหน่อยลงหน่อยเบอร์หน่อยเบอร์หน่อยเบอร์หน่อย
เราแตก
ระบบข่าวมันใช่ไหมระบบข่าวมันใช่
ไม่ไประเบิดไประเบิดบ้านน้องต้องระเบิดบ้าน
เขาใครนี่รถกู
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
กูหลบกูหน้าบ้านหลบกู
ลงหมดเลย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 เซตไฟลงหมดเซตไฟลงหมด
ลงไปฆ่ามันดิตัวผู้หญิงอ่ะ
เซตไฟลงหมดเซตไฟลงหมดลงแล้วไประเบิดบ้านนะเป้าหมายระเบิดบ้านนะต้องระเบิดบ้านนะระวัง EMP ในบ้านด้วยนะวาง EMP ในบ้านด้วย
ลงไปฆ่ามันดิตัวผู้หญิงอ่ะ
ฆ่าหน่อยฆ่าหน่อย
EMP แล้วกูไป EMP แล้วมันตกรถ
ตายหนึ่งตาย
มันตกรถเยอะ
ไอ้กูยิงตายดิกูดึงศพต่อหน่อยกูดึงศพต่อหน่อย
ตกรถเนี่ยหาเพื่อนหน่อย
มาเอาศพไปต่อกูมาเอาศพไปต่อกู
เอาศพต่อเพื่อนเอาศพต่อเพื่อนได้ยินเปล่า
ลงดิลงดิลงไปดิดึงศพออกมาดึงศพออกมา
ลงนะ
ดึงออกมาแล้วดึงออกมาแล้วดึงออกมาแล้ว
ลงหน่อยนะ
ดึงศพออกมาดึงศพออกมาดึงศพมาเรื่อยดึงศพมาเรื่อย
ลงไปเยอะลงไปเยอะ
ดึงศพออกมาได้ป่ะแล้วปัดอีพีที่เราที่หนึ่ง
ดึงศพไปดึงศพไปดึงศพไอ้ปักปักไปอินพี่หน่อยไปอินพี่หน่อย
เพื่อนหายสามเพื่อนหายสามเพื่อนนี้เพื่อน
เพื่อนก่อนเอ็มเคหาเพื่อนก่อนระเบิดหน่อยระเบิดหน่อย
เดี๋ยวเขียวเปล่า
ต้องระเบิด
เขียวตามเพื่อนเขียวตามเพื่อนเอาเพื่อนเฮ้ยเพื่อนตายดึงเพื่อนเข้าไป
เข้าไป
เข้าไปหมดเข้าไปหมด
เพื่อนหายไปหน่อยหน่อยหน่อยเติมอะไรหน่อยเติมอะไรหน่อยเพื่อนตายไปเกมเพื่อนตายดึงเพื่อนหน่อยเติมเพื่อนหน่อย
มึงฟังกูหน่อยดิมันศพมันหน้าบ้านยังไม่มี MP เลยเดี๋ยวมันจะมาชุบนะ
ตรงที่กองศพอ่ะมึงวางยิมพีหน่อย
พ่อมึงอ่ะ
เขาไปเอาศพเพื่อนหน่อยเขาไปเอาศพเพื่อนหน่อย
เฮ้ยโฟกัสข้างในก่อนได้ไหมเพื่อนข้างนอกมึงวางศพกระจายก็ได้เพื่อนเนี่ย
เข้ามาข้างในหน่อยเข้ามาข้างใน
เอาเพื่อนหน่อย
บุกดิบุกดิลงไป
เรื่องในเลยเข้าเรื่องใน
เข้าไปเรื่องไหนเพื่อนไม่เก๋เรื่องไหน
เข้าเรื่องในเข้าไปเรื่องใน
แดงหน่อยพี่หวัง MP แดงหน่อย MP แดงเลย
โอเคพี่วางในบ้านเลยนะ
แดงเลยเออวางไปเลยวางไปเลยมันยิงฟรีอยู่
เดี๋ยวเอาให้เอาให้เอาให้
ไปรีเพื่อนไปรีเพื่อนมาไปรีเพื่อน
มา
ตายอีกตายอีกตายเยอะมากตายเยอะมาก
มาตายเยอะ
ส่งมาส่งมาส่งมา
เลยบุกเลย
เฮียยิมพีแดงไอ้สัตว์
วงนอกดูกูหน่อย
มาดึงศพไปต่อหน่อยมาดึงศพไปต่อหน่อยมาดึงศพไปต่อหน่อย
วงในวงในเพื่อนเลยวงในเพื่อนไปเลย
เดี๋ยวออกนี่กูจะปัก EP ออกนี่ออกนี่นะโมข่าวให้ออกออก
ปักเลยปักเลยปัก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 
ออกกูปักออกเองเฮ้ยเอาศพมาตรง EP กูนะเอาศพมาตรง EP กูนะกูปักแล้วกูปักแล้ว
ตายพี่ตายตาย
ระเบิดนะระวังระเบิดนะ
ศพแล้วเต๊เต๊ก็จะตกที่ไหนเต๊
ลงเยอะลงเยอะลงอีกลงอีก
ระวังระเบิดได้เพื่อนเฮ้ย
เพื่อนมารีเอาเพื่อนมารี
ต่อส่งไปข้างนอกหน่อยดิ
เราระเบิดไปแล้ว
ข้างในเล่นปืนไม่ได้นะ
ข้างนอกหน่อยมาข้างนอกหน่อย
พี่วนข้างนอก
อย่าลืมตัวเดียวกันอย่าลืมตัวเดียวกัน
ดึงศพมาด้านนอกได้ดึงศพมา
แล้วไหวแล้วไหว
ศพตรงรถกูหน่อย
ระเบิดหน่อยระเบิดหน่อย
ออกออก
มัน
ตายตาย
ออก EP เพิ่มออกใครออกให้หมดออกให้หมดข้างนอกอ่ะ
ดึงศพมาดึงศพมาดึงศพ
รอรอรอ
ลงให้หมดนี้ลงให้หมด
เราทะลุเข้าไปในบ้านในบ้านช่วยกันนะ
ไปเข้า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 ไป
เข้าไป
กูวงนอกหน่อยกู
ขึ้นมาชั้นบนระเบิดขึ้นมาชั้นบนระเบิด
ดึงศพมันออกไปดึงศพมันออกไปตรง EP
มันระเบิดมันระเบิดชั้นบนมันระเบิดชั้นบน
เอาระเบิดขึ้นมาในชั้นบนระเบิดขึ้นมาบนไปกูกำลังไปกูกำลังไปใจเย็นกูกำลังไป
ใครไม่มีระเบิดมอที่กูอยู่ที่เบิกรถ
กูมี
มีศพวงนอก
เบิกรถบ้านมันเนี่ย
ช่วยนะช่วยนะ
มึงดึงศพไปเข้าวงหน่อยมึงดึงศพไปเข้าวงหน่อยเพื่อนมาเอาศพไปเข้าวงหน่อยเพื่อน
ตาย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 
เพื่อนอยู่บนเพื่อนอยู่บน
เอาศพไปเข้าวงหน่อยเพื่อน <laughs>
เอาไป
ไปอีกห้องนึงอีกลูกนึงอีกห้องนึงอีกลูกนึง
ไป
โอเคพี่
ไม่เล่น
ระเบิด
ดึงศพเข้าวงหน่อยเพื่อนดึงศพเข้าวงหน่อย
มันหมดข้างหลังกูเคลียร์ให้แล้ว
ดึงศพเข้าวงหน่อยเพื่อนดึงศพเข้าวงหน่อยไอ้จอนจอนจอนมาตรงกูจอนมาตรงกู
รอเวลา
ไอ้กูจอนอยู่นอก
เขามันต้องรอเวลา
ข้างนอกข้างนอกรอดูนะเผื่อมันออกมาผมหนีนะ
ไม่มึงระวังชิบอนะ
ออกมาถือศพหน่อยดิออกมาถือ
ศพหน่อยถือศพหน่อยมาถือศพหน่อยมาถือศพหน่อย
มาถือศพหน่อยออกมาถือศพ
มาถือศพหน่อยมาถือศพหาเพื่อนหน่อย
หมดแล้วเหรออะไรอะมันมีน้อยจังวะ
มาถือศพหน่อยตรงนี้อีกพี่
วอหายสี่นะพี่กู้หน่อยกู้หน่อยวอหายห้านะ
ไม่ต้อง
อยู่
ห้าจริงแต่ศพก็อยู่ข้างในบ้านแหละเหมือนกันเย็นหมดออกหมดแล้วเฮ้ยมึงเฮ้ยมึงมาดูศพข้างนอกหน่อยตรงกลางถนนเต็มเลยเนี่ยมึงมาดูหน่อย
โชว์โชว์มาศพตรงขอบวงหน่อยโชว์
มาหยิบ
หลุดนะรถมันหลุดนะ
กระจายนะวางกระจายนะวางกระจายนะวางกระจายวางกระจายวางกระจาย
ศพเลยถือศพเลยมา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 ถือศพเลย
ปูนมันนะได้อาแปดนะ
มันมีรถรอดไปนะ
What the fuck
ได้ปะ
ยิงรถประมูลนั้นผมแต่พี่ตัดจีนหน่อย
บอกเลยไม่ต้องชุบ 50หลุด50หลุด
50หลุด
ไปแล้ว
มันมีอีกศพนะออกมาเลยไหมมันตีศพนะ
โดนไม่เป็นไรชนะแล้ว
พีเพิ่มบ้านหน้าบ้านอ่ะ
ไอ้เหี้ยทำไมมันน้อยจังอะ
อีพีฝั่งหน้า
ผู้สร้างผู้สร้างจัดการหน่อยผู้สร้างเดินเลยถึงเวลาแล้วผู้สร้าง
ผู้ตายในเวลาเราผู้ตาย
เต็มบบดิขอเต็มบบดำ
เพื่อนหน่อยดีมึงหาเพื่อนหน่อยหนูไม่มีพี
ฟังฟังฟังเขามันมีแก๊งตีกันอยู่มึงต้องรีบห่อเว้ย
เฮ้ย
แก๊งอุ้มกันอยู่นะ
เฮ้ยข้างในรถออกมาไม่ต้องวาง EP แล้ว
ไม่
รถออกมาเอารถออกมาด้วย ข้างในบ้านอ่ะ
อยู่ไหนพี่
เอารถออกมาเอารถด้วยเพื่อนออกมาเร็ว
พี่เป็น
EP หมดแล้วในบ้านเอารถหน่อย
เขามาขับ R10 หน่อยพี่ R10
ยิงทำไมวะหวังน้อง
ขอคนมั่นใจหนึ่งคน
เฮ้ยR10 หลุด
ประมูลมันหลุดหมดเลยอยู่กูอีกคันนึง
ประมูลหลุดหมดเลย
ประมูลหลุดหมดเลยเหรอ
รถหายอะขอรถใช้คันนึงได้ไหม
ประมูลเลยให้ประมูล
จีได้นะมึงตัดจีได้นะ
อยู่ตรง
จอนทำอะไรจอน
มาอย่างไรเฮ้ยฟังมึงต้องห่อได้แล้ว ฟังหารถห่อได้แล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่เป็นอยู่ไหน
ไปส่งหน่อยไปส่ง
หารถหารถ
ศพกูไป
เส้นรถมึงล็อกเส้นเส้น
ไปส่งเบิกรถหน่อย
ฮัลโหลเส้นรถล็อกห่อหารถห่อเร็วๆรอห่อพร้อมกันเร็ว
ไม่ศพหมดแล้วเหรอเพื่อน
หน้าบ้าน
เฮ้ยเพื่อนในบ้านมึงอย่าเพิ่งบัฟมาเอาตัวเองออกไปเร็ว
ไหนพี่เป็น
มาเอาไหมกูศพนึงจะห่อแล้ว
มันออกได้เยอะ
พี่บอกไอพี่ปื้มมาเอาที่หนูมา
ทำอะไรที่ควรทำก่อนดิเชื่อกู
มาเอารถตัวเองออกไปเพื่อนสติหน่อยไปเกเร็วทำเวลาหน่อยต้องแข่งกับเวลาเพื่อน
นะกูห่อแล้วนะ
ขับลงมาพี่
จอดนิ่งๆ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 จอดนิ่ง
ออกเลยห่อแล้วออกเลย
เขาห่อนะเขาห่อนะเฮียตีห่อนะ
ออกเลยพี่ออกเลยออกเลย
นะห่อ48ห่อ48
ออกเลยออกเลยห่อเลย
พี่จอนพี่จอน
เล่นบ้านนะเว้ยเล่นบ้านนะเว้ยตีกันหลายคู่เล่นบ้านนะ
เล่นบ้านได้เล่นบ้านได้
คนมันก็เหลือเยอะมึงเอาคนมาช่วย
พี่เบนไปกับผมดิพี่เบน
ชิวๆเหี้ยเออเยอะ
ตามพุ่มหน่อย
เฮ้ย50มันหลุดเหรอ
จอนี่เอาไปให้หน่อย
ใช่ปะไม่ใช่มันใช่ไหม
ไปเผาดิไปเผาดิ
คนในบ้านมันหลุดอีกนะ
เอ็มเอาออกไปข้างนอก
นึงนะปะขอแง้มนึงพี่แต่ถ้าตีตำรวจอะตำรวจมันจะมากระจุกที่เรานะพี่
เราไม่ตีไม่ตีตำรวจ
เราห้ามตีพี่ถ้าเราตีมันจะมากองที่เราหมดเลยพี่
ไม่ตี
ไม่ตีพี่เล่นโซนบ้านอย่างเดียวก็ได้พี่เล่นโซนบ้านนะ
ตามแก้เคสอะตามแก้เคสเอาเพื่อนมือว่างเยอะตามแก้เคสได้
ไม่เล่นในเมืองนะไม่เอาเล่นในเมืองแล้วนะเว้ยไม่ต้องไปขับแอกในเมืองนะ
ไปกลับไปโซนซ้ายไปกลับไปโซนซ้ายไปรอเพื่อน report ตำรวจเรื่อยๆเดี๋ยว
ไล่ข้างคุกนะร้านเป็นสภาพ
ง่ายๆเพื่อนมึงเล่นง่ายๆมึงอย่าไปขับ
ไปข้างคุกร้าน
มึงฟังนะเว้ย
อย่างเดียวขึ้นเขาอย่างเดียว
ขึ้นเขาแล้วแช่ตามพุ่มเอานะเพื่อนไม่ต้องโก้ขับเส้นดำนะไอสัตว์ขึ้นเขานะเน้นแช่นะเพื่อน
มันมาหน้าบ้าน
มันมาเหรอ
ก็ค่อยเกี่ยวตำรวจต่อ
ศพไป
ตำรวจกำลังไปหน้าบ้าน LK ตำรวจกำลังไปหน้าบ้าน LK
ไอเดเสียโซ่บอเด
เออมันผมซ่อมแล้วมันเอาศพไปไม่เป็นไร
ทางไหนรถอะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรมันเอาไปแล้วพี่
ก็รอเกี่ยวใหม่มันรอดเยอะเว้ยยังไงมันก็มาไล่เคส
ไปดูเคสพี่แล้วผมยังไม่ได้ซ่อมโต๊ะเอ้ยพี่เฮ้ย
ว่างคนนึงต้องซีพี่แบบจีให้หน่อย
ใครกูช่วยอยู่มาเชียร์ใครออกไปดิ
เฮ้ยครับที่ดัดเจ๊ด้วยนะอันนึง
กูพา
จีให้หน่อยใครว่าง
แต่จีรูมีเดี๋ยวรูไปเอาให้นะ
ไม่เดกดจีดิเดกดจีดิ
อยู่ตรงสะพานหลุยเพื่อนช่วยแล้ว
ซ่อมดิ
พี่หวัง
มีคนไปรับ
พี่เบนลงมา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 ข้างล่างพี่ลงมาเล่นข้างล่างเพื่อนอยู่ข้างล่างพี่เบนลงมาที่เดิม
เล่นโซนบ้านเล่นโซนบ้านเพื่อนเล่นโซนบ้าน
เอาตำรวจเพื่อนหน่อยยิงยางมันก็ไปแล้วตำรวจอ่ะ
ขึ้น
ขอรถหน่อย
ลัมโบมาอยู่หน้าคุกนะ
เดิมนะเว้ยพี่ว่างสองเคสนะพี่อ่ะ
แล้ว
ไม่สองเคสตำรวจจับเว้ยสองเคสตำรวจมันจับ
สวยสวยพี่เบน
เอาไปเอาหมดยางแล้วตำรวจเลยอะไรก็หลุด
เขาให้ตำรวจสองนะ
ทีละเคสก็ได้พี่พี่ว่าง
รีบไปเอานะลุง
ไอ้เหี้ยตกรถอย่างเดียวเลย
ตกรถ
เร็วๆค่อยๆมึงยิงตำรวจดิรออะไรมึงชนตำรวจดิ
หายไปไหนวะ
เฮ้ยตลอชนเลยเหรอตลอ